สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูมุนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาระบบนิเวศ ซึ่งเป็นการพบกันครั้งที่ สาม ครั้งสุดท้ายของรายวิชานี้นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้หนูในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ นักศึกษาคงเคยได้ยินคำคำนี้มาแล้วแหละว่าทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรเนาะ แต่วันนี้คุณครูจะมาให้หนูรู้จักกับคำคำนี้อย่างลึกซึ้งกว่าเดิมว่าตกลงแล้ว ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคืออะไรกันแน่แล้วแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนั่นเองนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าทรัพยากรธรรมชาติกันก่อนเลย ทรัพยากรธรรมชาติจะหมายถึงสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติ ซึ่งมีประโยชน์ต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราจะศึกษากันต่อไปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาตินะ แล้วมันก็มีประโยชน์ต่อตัวเรานั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทเอ่ย แบ่งออกเป็นสามประเภทนั่นเอง ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น ประเภทที่สองก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป และประเภทที่สามก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วทดแทนขึ้นได้นั่นเองนะคะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละประเภทกันเลย ประเภทที่หนึ่งก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น ทรัพยากรประเภทนี้เนี่ยเราจะมีเราเราจะมีมากเลยนะลูกนะ แล้วก็เราจะพบได้ทุกแห่งทั่วโลกนั่นเอง ที่สำคัญเลยจะเป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั่นเอง ซึ่งทรัพยากรประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ไม่ได้ดูแลเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพนั่นเอง แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้ได้ไม่เต็มที่นะคะ ได้แก่อะไรบ้างก็จะมีน้ำ น้ำในที่นี้คือน้ำในวัฏจักร ได้แก่น้ำใต้ดิน น้ำในมหาสมุทร มีอากาศ แล้วก็แสงสว่างจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ถัดมาประเภทที่สองก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรประเภทนี้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วสิ้นเปลือง ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทดแทนขึ้นได้นั่นเอง หรือถ้าเกิดเราจะทดแทน เราก็ต้องใช้ระยะเวลานานหลายล้านปีในการทดแทนขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้นักศึกษาจำไว้เลยว่าหนูจะต้องใช้อย่างประหยัด แล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่า และที่สำคัญเลยต้องใช้อย่าง ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสูงสุดนั่นเองนะคะ ได้แก่อะไรบ้างก็คือมีแร่ธาตุ มีถ่านหิน มีก๊าซธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำมันปิโตรเลียมนั่นเองนะคะ และแบบสุดท้ายก็คือประเภทที่สาม ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถทดแทนได้ ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยจะมีความจำเป็นต่อมนุษย์ในการดำรงชีพนะคะ เป็นทรัพยากรที่เราใช้แล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทดแทนขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งระยะเวลาในการทดแทนเนี่ยจะสั้นหรือจะยาวก็อยู่ที่ชนิดของทรัพยากรเหล่านั้นนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ป่าไม้ สัตว์ป่า แล้วก็ดินนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาระบบนิเวศเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติลงเพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนจากกันคุณครูขอทบทวนให้นักเรียนรู้จักกับคำว่าทรัพยากรธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะทรัพยากรธรรมชาติจะหมายถึงสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติแล้วมีประโยชน์ต่อมนุษย์นั่นเองนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้นประเภทที่สองก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปเลยและประเภทที่และประเภทที่สามประเภทสุดท้ายก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถทดแทนขึ้นมาได้นั่นเองนะคะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ